Love is what you need. A soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything?
รอกูเล่นอ่ะกูมี เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งได้ไง
อ่าสวัสดีครับมา
เฮ้ย
แล้วสู่รายการจากแคกิมมิ่งครับอยู่เกม Minecraft ขุย
ดีอัดยัง
เฮ้ยทางนี้มีทางลับ
อัดแล้วอัดแล้วแต่ขอปรับกราฟิกก่อน
ไปเดินมาดิ
เฮ้ยทางลัด
นี่เจอกล่องอะไรไม่รู้
แป๊บแป๊บแป๊บกราฟิกก่อน
มีอะไรอ่ะ
โลยา
เยสตาร์เอาไว้วิซาด
สตาร์เอาไปปีศาจแม่ เอ้ยเดินเดินมาอีกดิ เดินมาดิต้น
ไม่มีแล้ว
อันละ
เออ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 โอเคกูอัดแล้ว
อ่านแล้วหนึ่ง
แต่จะผมทิ้งอันนั้นไว้เลยทิ้งอันนั้นไว้เลย
กูอัดแล้ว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 
หนึ่งสองสามเอาอ่านแล้วเหรอ
เออกูอัดแล้ว
โอเคครับอยู่ในวอนคาร์ดกับเกมเม
เฮ้ยเดี๋ยว
มึงพูดช้าแล้วมั้งไอ้สัส
กะ
รีบเหรอ
ช่าง
ไม่
โอ้
แม่ง
รีบหรอกครับช่างมันครับ
ยอย่าเพิ่ง อ๋อผมติดอ่ะไอ้ต้นติดอ่ะรีบเหรอ
เอาสแปมใครส เอากลับกลับกลับ
ไอ้ต้มอย่าสแปมเนี่ย
กูไม่ได้สแปม
จะสแปมดิไปแล้วไปครับครับโอเคโอเคโอเค
ทำไมมีมึงวิ่งได้วะ
อะไร
สวัสดีคุณผู้ชมใหม่นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม
เอ้ ยไอ้ต่อ
อะไร
อยู่กับเกมเมจิก้าอย่าวิ่งเร็วเกินจะตกบันได
อยู่กับเกมเมดิก้านะครับอ๋อเออโอ้ล้มล้มเอ้
ฮะ
กูบอกแล้วมีตกบันได
ยอย่ารีบผมโดนลากลงบันไดอยู่เนี่ยโอ้โอ้โดนฝันโลดา
เอาใช้ไม่ได้ ทางใช้สายฟ้าไม่ได้ไปละเออ
เรียบ
Oh, and a
อืม
trupa
อ๋อขอสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับวันนี้ก็อยู่กับกับเอ่อรายการ
around. Ah, June.
Diamond Craft นะครับ
บอกช้าไปกี่ชาติแล้วเนี่ย
Paras Pasanore.
ครับ
อืมก็บอกบอก
De pasa Vadene.
ถ้าถ้าใครสงสัยว่าเราเกิดมาตรงนี้เลยคือมันยังไงอะ
ซ้ำไง
skip tutorial
มัน skip tutorial ไว้ครับเนื่องจากเราเคยเล่นแล้ว
เฮ้ยมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ก่อน
ไหมอ๋อหุ่นฝึกครับ
เห็นนี่ไหมหุ่นฝึกอยู่นี่อยู่นี่หุ่นฝึกอยู่นี่
ทำไมผมใช้ Thunderbolt ไม่ได้อะ
เฮ้ยต้นหลบ
คุณดีมเมาส์กลางไปสิครับ
หลบต้นหลบต้นหลบ
เฮ้ยอย่าฆ่ามัน
เอ้ยทำไมมันจังอ่ะ
โอ้เอา
เฮ้ยทำไมมันมีเลือดอยู่
เห็นเปล่าดีทำบั๊กเลย
ไม่มีเลือดอยู่ต้องฟันซ้ำจวง
อ่าฆ่าผม
กิม
เฮ้ยทำไมผมใช้ Thunderbolt ไม่ได้ต้น
โอ้ย
ฮะ
บอกแล้ว Thunderbolt มันใช้ไม่ได้
ยิงทิ้งเลย
มันใจนี่ต้องเก็บหนังสือใหม่หมดเป็นไงเราบอกแล้วเอาเอา
กิม กิม
ไปละ
เออเขาเจอพลังพิเศษหนึ่งอ่ะ
ฮาโดเคน
เอ้ยสรุปจะเข้าเรื่องอะไรเนี่ยครับมามามาโอเคเบจิก้ามันเป็นเกมแบบเออเกม
โอ้ย เก่ง
เกมแนวหนึ่ง
เกมเวทมนต์นะครับอินดี้เกมหนึ่งนะครับ
รีบอ่ะ
โอ้ใครยิงเดี๋ยวก่อนเอ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
นั่นแหละต้องไปทางนั้นแหละครับเป็นทางลับไปเอาคาถาลับใครดูก็ดูอ่าอย่าแค่แข็งผม
ฮาโดเคน
ระวัง
อ้อล้มจะฮาโดเคนใส่ทำไมเร็ว
รีบไปรีบไปครับรีบไป
เร็วเดี๋ยวน้ำแข็งละลายเร็วรีบไปเดี๋ยวน้ำแข็งละลาย
อู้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 ลื่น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 
เฮ้ย เฮ้ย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 
ไม่ต้องห่วงนี่ปาโบยซ้ำโบยน้ำแข็งซ้ำ
ไปละสี่
นั่นไง
ฮะ
ไง
เป็น skill อ้วกครับ
เออ
ขอดูนะครับว่ามันใช้ยังไง
D W
ฮาโดเคน
เออ คิว ดีดับเบิลยู
สไลด์
คิว ดี ดับเบิลยู ใช่ไหม คิว ดีดับเบิลยู
Q D W
เย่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 
คนเล่นอะไรกันเนี่ย
เออ
เย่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  skill อ้วก
เฮ้ยมีทางลับไปเปล่าเฮ้ยด้านด้านบนด้านบนมีอะไรป่ะไม่มีเนาะ
น่า ด้านบนมันมีหนังสือแต่ผมไม่รู้ว่ายังไง
มีนะ
เฮ้
ยิงอะไรลงมาเปล่า
ย
ยิงอะไรลงมาอ้าว
ลาก่อน
รีวิวมี
ระวังมันลื่น
ที่การคือกด W A นะครับ
วุ้น A space bar ครับเนี่ยผมอยากรู้บนหอคอยขึ้นไปไงมันมีสมุด
เออนี่คนนะ
เหรอครับไม่บอกดูพะแนงหมู
อ้าว
โอ้โอ้ง่ายกว่าเยอะโอ้ทำไมมันโต slowly โต
เจออย่างนี้
slowly
แป้ง
โอ้ยเอ้ยอย่าอย่าฟันโลด้าจะตก
แป้ง
โอ้ยตายเลยตายเลย
so slowly A S F space bar
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยน้ำแข็งละลายพอเข้าเรื่องเลยครับมาส่วนเกมนี้นะครับก็อย่างที่บอกเป็นเกมอินดี้เกมหนึ่งครับแนวเมจิก
โอ้ยอย่าพ่นน้ำใส่สิแม่เอื้อ
ซึ่งเราจะไล่ท่าอะไรก็ได้ครับเออแล้วแต่มันเป็นเกมสร้างสรรค์เนี่ยเออเราจะไล่ยังไงก็ได้
ไปละ
ไหน
โอ้ย
เกมนี้เราเราเราเหลือคีย์นะครับเราจะมาแจกกันนะครับ
อ๋อเกิดอะไรขึ้น
เราเหลืออีกคีย์หนึ่งครับเราจะมาแจกกันนะครับเออต้องคอมเมนต์นะครับใต้คลิปนะครับให้พิมพ์ A นะครับตามด้วยสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกไม่ใช่เอื้อ
เอ้ยเฮล
<laughs>
เปล่าดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ่าลาก่อนนะครับ
เอื้อ น้ำแล้ว
เกมโอเวอร์
game over defeat
ดิฟฟี่เกียนครับวันนี้ก็คือมีโปรโมโปโป
โปรโมชั่นครับแจกเกมฟรีครับไปเอาของก็ก็ต้องเป็นของกูยิงไหมต้องเป็นของกู
อ่าผมอุตส่าห์เจออะทำไมอ่ะ
ตู้ ทำอะไรได้วะทำอะไรได้วะเอาไปอะเดียวไปอะกูทำใช้ไม่เป็น
ไม่ เอามามันให้กันไม่ได้เหรอ
เอ๊ะนะ W
กรรม
มันให้ไม่ได้
กูทำอะไร
ไม่ไม่ได้
อะโดเคน
งั้นเดี๋ยวผมฆ่าตัวตายครับเฮ้ยถ้าผมกดดีเยอะๆแล้วเมาส์กลางครับจะ
ไง
เอา เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งตัว
ท้า ท้า เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก็บเก็บได้แล้ว
มา
เอ็มหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งของฉันแหละแบ่ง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 
เปิดเคยชีพตัวด้วย
ใครเล่นอะไรวะ
อ่ะทำไมกูตาย
เอาคำ
ก็คือให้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 เออให้คุณเออเอออย่ารีบดิเฮ้ย
ไม่คุณกระตุกเดินเดินกระตุกไว้
เออ
เอาไปกิน
ทำไมเดินล้มเดินล้มเดินล้มอย่าอย่า
วีระวังแมงวี
Oh, and a very trip I can tell us about.
ต้นแมวออกกระทาแมลงอ่ะบอกแล้ว spacebar เป็นการ skip
อืม
spacebar เป็นการ
โด
skip ครับสับสับ
กูจะไปที่นี่แล้วไปละ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย what the fuck is that
เฮ้ย skill อะไรวะดิมทำให้มันมีชีวิตเหรอ
is that คิวอะไรอ่ะ
ฟันผมทำไมอ่ะ
ได้บิช
แบบแบบแบบ
อายา
แบบแบบ ยิงป้ายเหรอยิงป้ายเหรอยิงป้ายเหรอ
ไปแล้วครับใครทุกคนอย่าพวกนั้นปัญญาอ่อนอย่าง
อะโด
อะไรยุ่งกับมันนะครับ
เออ
Double kill
เออ
มันนี่ ชักช้ากูไปเอง
โอ้
โอ้
ก็ได้ ไปเองก็ได้
โอ้ยนกกระทา
เฮ้ยคาถา
เอ้ยกระถา
รีผมเลยรีผมขึ้นมาเลยนี่ มากิฟมีกิฟมีอาคาทาผมเป็นเบสิกเลยนะเว้ย
แล้วอะไรเราจะไปกันได้เนี่ยวันนี้ได้เรื่องไหมนะครับ
แล้วนี่มันอะไรเนี่ยครับดำๆเนี่ย
แมลงผมเอง เร็วครับรีบมาเก็บกระทา
แล้วคาถาหายไปไหนเนี่ย
เอ้ย
กลายเป็นคาถานี้แทนตาม
นี่กระทาอยู่นี่นี่ไง
แล้ว
ขาวอ่ะ
อ้าว
เก็บให้ละ โอ้ยอะไรอ่ะ
นี่ต่อไป
ได้ละได้ละเก็บทำไมคาถาเป็นอย่างนั้นโอเคได้มาแล้วไป จะได้ไปกันสักที
ไป จะไปกันได้
ไปกันได้
ขอล้างแค้นเถอะ
โอ้ ครับก็คือให้เขียน A นะครับด้านล่างจะจะเป็นเออ
ลา ลาลา ลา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 
มา
เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ใหม่อ่อนกระถาใหม่หรือได้แล้ว
ไม่รู้จำไม่ได้กดปุ่มอะไร
ยังไม่ได้วะต้องไปเอาใหม่ บอกแล้วต้องไปเอาใหม่
ครับก็คือให้ให้ให้เขียน A นะครับถ้าสำหรับคนที่ต้องการนะครับให้เขียน A แล้วด้านล่างเนี่ยนะให้เป็นชื่อของ Facebook นะผม นะแล้วก็ไป
ไม่ตรงคอมเมนต์น่ะเขียน Facebook ไปแล้วก็ตามชื่ออะไรของมัน
กดปุ่มอะไรคุณมีน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเขียนเดี๋ยวผมเขียนเอาไว้ให้
ปุ่มอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าลงมาหมดอย่าลงมาหมดละลาย
อู้ทำไมเป็นไร
เออ สไลด์สไลด์
อ้าวเฮ้ยอย่างนี้คาถาก็บั๊กดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเขียนเป็นตัวอย่างเองครับแล้วเออ ตั้งแต่วันที่เออ เนี่ย
ไปดีกว่าเสียเวลา
นะ ตั้งแต่วันที่ยี่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าครับจนถึงวันที่ห้าเนี่ยนะ
อะไร
ก็คือจะดูนะครับว่าใครเป็นคนไลค์แล้วก็กดแชร์มั่งนะครับ
มันจะไม่สนุกกันเลย
กดไลค์แล้วก็กดแชร์
กดแชร์ Facebook นะครับ
เพจเพจ
เราจะมีโปรโมชั่นเรื่อยๆนะครับ
นะ
เรื่อยๆอ่ะจริงดิ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปกดเดี๋ยวกูไปกด A ไป
อย่ามามั่ว
เราจะแคร์ให้ได้เรื่องกันไหมเนี่ยนะข้างบนอยากได้วะนะข้างบน
กูว่าคงไม่ น่าอยากได้ข้างบน
ไปแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ยอย่าเพิ่งไป ลองลองลองเอาอะไรมาถล่มดิ
มันยังไงยังไม่ได้ข้างบนเนี่ยกูไม่รู้ทาง
ไปเถอะ
ลอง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 ทำลายดูดิ ลองดีลองดีลองดีถอย
ทำลายไง โอเคนสวอตเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอย ยังไม่โดนอีกครับเฮ้ย
ทำลายไม่ได้หรอก
ทำอะไร
แผ่นดินไหวไป
เอ้า
โอ้ กิ่งอิดเดต
ผมขี้เกียจหรอเมื่อไหร่จะได้ไปไหมวันนี้แคสจะแค
ไป
เออ
สจบไหม
ไป เดี๋ยวผมเขียนเป็นตัวอย่างครับแล้วก็กดไลค์แล้วก็แชร์ครับ
เอ้าทำไมกูเก็บดาบใหม่ไม่ได้ช่างมัน
อ่าแล้วก็มารายงานตัวกันด้วยนะครับค่ะสำหรับใครที่ได้เกมไปนะเราอยู่รอบเกม
อุ้ยเบรก
เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวทางเราเนี่ยนะจะสุ่ม
ไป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 
ถ้าพูดกันไปเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเอียกรรมอยู่ใต้ล่าง
โอ้มีน
description กันนะพวกนี้มันไม่ใช่เรื่อง
โอ้
เฮ้ยกูท้อกับใครได้อะนี่ใคร
ว่านั่นนั่นนั่นเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยมีทอล์กคุยได้ด้วย
อะไรวะ
รู้สึกฟีลลิ่งอะไรไม่รู้ช่างหัวมันไป
คิวเขาแล้วกัน
ช่างแม่ง เฮ้ยเราอย่าหิวให้เขาต้องฝังศพ แม่งไม่ตาย
ไม่ถ่าย
โอเคจบ chapter ลาก่อนจบ
ไป
ไม่ทันสู้บอสเลย
อ่าถ้าถึงถ้าถึง chap chapter สองเมื่อไหร่เราก็จะหยุดอันครับเดี๋ยวเขียนไว้ใต้ใต้ล่าง description เนี่ยนะครับว่าเออต้องทำยังไงบ้างนะ
ครับ
ทำยังไงบ้างก็แค่หยิบ
คุยกันไม่รู้เรื่องครับ
แล้วเราจะมาตรวจสอบนะครับภายในสิบวันนะเราจะ
สิบวันหรือหนึ่งวัน
ผมจะพยายามอัพคลิปนี้ให้เร็วที่สุด
วันก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าจนถึงวันที่ห้า
ได้ข่าวเราเปิดเทอมแล้วใครจะมาเช็คอะ
งั้นเดี๋ยวเช็คไปเรื่อยๆครับ
เออเช็คก็แค่เข้า YouTube มันไม่ได้เช็คอะไรนานนักหนา
เหรอมีนถูกห้ามเล่นไม่ใช่เหรอ
ห้ามเล่นอะไรเล่นได้
แล้วใครมันเล่นน้ำเนี่ย
Nebeta visi.
มาทัน
Dirapa kellerati.
หนีบ่
พอถึงวันที่ยี่สิบหกเมื่อไหร่เออพอถึงวันที่หกเมื่อไหร่นะครับเราก็จะมาดู
Ladakapa lesomut.
ว่ามีใครมารายงาน
ก็มีกอบบินมา
ครับอ่าอ่ามีมาครับอเมริกามา
ใครที่สงสัยว่านี่ภาษาอะไรครับเห็นหลายคนเห็นมีคนบอกภาษาสวีเดน
You are Swedish ฮะ
สวีเดนนะครับ
ต้องอย่างนี้ดูดู
I Swedish ฮะ
มีมันต้องมีศิลปะอย่างนี้
You like Swedish ฮะ
โอ้ โอ้ย จะตายแล้ว
Yes
เจ็บ
Swedish ฮะ
อือเอ้ย เอ้ยคุณมีนของตกอ่ะ
เป็นสิ่งที่
Swedish ฮะ
อะไร
โอ้ยไอ้ดีม
Swedish ฮะเอ้ยเอ้ย M M M หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
ของฟรีนี่คือที่เครื่องปั๊มเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งเราจะไม่คุยกับป้านะครับเราเดินไปทางนี้ เผื่อมีอะไร
ประตูเปิดได้เปล่าประตูเปิดได้เปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
กำติดไปเราด้วย
ทางใหม่เอ้ยไปคุยกับป้าก่อนดีกว่ากูว่า
คุยดิคุย
เฮ้ยถ้าคุยกับป้ามันก็มีอีกยกเลยอย่าเพิ่งไป
ต้องคุยคุย
คุยทำไม
ไปเร็วเดี๋ยวเผื่อมันมีอะไรซ่อนอยู่
ไม่รอกันเลย
วางวานไกลพ้น
กลัวมันหาทางลับเลยเฮ้ยเอ็กคาลิเบอร์
เอ็กคาลิเบอร์
อ๋อ
เฮ้ยเอ็กคาลิเบอร์ของจริงอาจจะ
เอ็กคาลิเบอร์จริงๆขอบอกเฮ้ย
What the
เฮ้ยของแท้
เอ็กคาลิเบอร์
เอ็กคาลิเบอร์ของจริง
ดูมึงถือเลยครับ
เพื่อขนาดหินยังไม่ได้กระเทาะเลยพระเจ้า สดใหม่จริงๆสดใหม่จริงขอบอก
เอ็กคาลิเบอร์กด
ไปละ
Tab เดือน
มันมัน
damage medium นะครับ
ขอบอกว่าสดใหม่จริง
เอ็กเอ็กคาลิเบอร์ของแท้ขอลองหน่อยขอ
สดจริงๆขอบอก
test หน่อย
ชอ
มงโอ้โห
ค่ะ
Tanken,
damage สี่ร้อย
Kela Nepa da Blodjo.
ป้าป้าลองหน่อยป้าป้า
Mynt, pada ryggsäck i kompetikris.
วง
จออูครึ่งหนึ่งไปเหอะไป รู้สึกว่าที่มันเจ็บนี่ไม่ได้เจ็บเพราะดาบนะครับ เจ็บเพราะหิน
น่าจะเจ็บหินนะครับจากสภาพเฮ้ย
หินยังติดอยู่เลย เป็นก้อนเป็นก้อนเลยเฮ้ย
เราโอเคเราจะปล่อยพวกเขานะครับเฮ้ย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 
เออจบ จบภายในสี่วิ
อืมแมงแมงมุมกับกอบลินเขาจะแย่ง magika กันครับ
ถ้ามึงโดยคาลิเบอร์กูจะตั้ง
เห็นไหมครับขนาดแมงมุมกับกอบลินนี่ยังจะเอา
กูรีบเก็บ
magika เราเลยไปลูยามาปากกา
อะไรโอ้เรามีปืนอย่ากลัวอย่าได้กลัว
กูเมียคาลิเบอร์
ชักอีกแล้ว
แหวงที่โปคิว
เชฟ
เห็นกูเป็นอะไรอ่ะ
โคตรล็อกเลย multi kill ไม่ได้ multi kill เว้ยไปเออโอ้ร้อนแรง โอ้คือ Ghost Rider Ghost Rider โอ้ย โอ้ย เออ เออ โอ้ย
เล่นอะไรกันเนี่ย
โอ้โอ้เจ็บ
เอ้ยอย่าอย่า
เจ็บโอ้ยตายแล้วเออ
ยานของมึงไงต้นปืนมาเลยปืนกู
double
ถ้าไม่ตายขั้นสูงสุด
มาเลย แล้วแม่งก็จะโดนใหม่
แล้วมันก็จะตาย
เออ เออ
เอียเนี่ยแม่งอ่ะ
ถ้าไม่ตายขั้นสูงสุด
ปืนเอาเอากูปืนมาเลย
บอกแล้วถ้าไม่ตายที่ขั้นสูง
ไอ้คลิเบอร์กูเก็บไม่ได้ไม่
ใช่เหรอ
ได้ โด
ใช่คาลิเบอร์ทำไมมันต้องปักกับหินด้วย
ก็เขาขี้เกียจดึงออกมาครับ
Gerägmin. Seriously? Nerdcaster Rockaran!
คิว
Eh, the Donum Serena
เป็น skill ที่ hardcore ที่สุดในเกมแล้ว
Abarama Heldig, Captain Velterking.
นี่มาแล้วเนี่ย
Ah, Helde,
อ้าว
เอ้า
Björn,
ดี
ดี
Blodig Karl.
กูคือเตอร์บอลเดอะเบ รฟ
Vi spetsar alla bitar fra.
เออ เฮ้ย
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
กลัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
Vi baltis bollen!
ภารกิจนะครับ
โอ้พี่น้อง
Skogsjäder!
โอ้ย
มันโทรป่าด้วยวะโทรป่า
โซฟาโซฟา
ฮัตโตเคน
Kill that shit
เอามากับตันตาย
จงมาตัวพี่ปืนของข้า
มาโจ๊กเข็น
ทำงาน
ช็อตช็อตช็อตครับพี่คาดพี่คาดในหมัดเดียวเลยไหมครับพี่คาดในหมัดเดียว
คิว
F Q
เป็นไงอะผมเป็นนักฆ่า
จบ ไปไปมาก
Sen komje? Sen komje har blodjo?
เฮ้ยกูพลาดกันต่อสู้อ่ะไม่กัปตัน
No! Captain Antrilla! Dimas Spatsoni Hamid. Biperus Giria.
ไรสวยเลยค่ะ
You go.
yes
เออเออสตัน
จบเร็วยังมารอบนี้
ฮิลลิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกับระเบิด
อะ
nothing happen มึงพลาดการต่อสู้
เอ้ยอย่าอย่าทำเขา
อะไรอ่ะ
เอา ไม่มีอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมทำอะไร
อะไร
ไปเลยเมียนไปเร็ว
S E แล้วก็ A
ทำไมนี่มันมึนหัว เฮ้ยนี่ขวานขวานหยิบได้แต่กูไม่หยิบกำ
ก็มึงหยิบแล้ว
เฮ้ยขวานของกัปตันนะเว้ย
ไหนขวานไหนขวาน ดิม
โห
แล้ว
เฮ้ยขวาน
แล้วไอ้คาลิเบอร์ไม่เก็บเหรอ
ฮะ
แล้วคุณได้ขวานมาได้ยังไงอะ
ไอ้คาลิเบอร์อะ
ก็ขวาขวาของกัปตันเอ็กคาลิเบอร์มันกาก
อ่ะดีมจะเอาว่าไอ้คาลิเบอร์
เฮ้ยดีมึงใช้คาถาอะไรอะ
ดีมจะเอาว่าไอ้คาลิเบอร์
อ๋อ S E A ทำให้คุณติดสถามึน
เร็วเร็วเร็วเก็บเอ็กคาลิเบอร์เอาไหม
Excalibur
ดีมอะไรนะ S S อะไรนะ
S E A
S E A แล้วจะทำให้ศัตรูติดติดสถานะมึน หรือเปล่า
ไหนวะ
เฮ้ย
S
โอ้
โอ้โห
โดนปัดโรด้าใครมันปัดโรด้าโอ้บิน
มีนรีวิวเลย
ผมไม่ผิดนะเว้ย S E A มึงเถื่อนมากไอเดียม เฮ้ยประตูนี้มันมีทางอยู่อะ
ไหนวะ
ทำลายลองทำลายดิลองทำลายดูดิ
เดี๋ยวถอยไป
ถอยถอยถอยระวัง คุณมีกำลังจะชาร์จพลังของมืด no เหมือนมีทางไปอ่ะ
กูจะฆ่าตัวตาย แม่งไปไม่ได้ช่างมัน
โอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะทำไมกูมึน
ไอ้คาลิเบอร์นี่ตรงใครจะเอา
E A เอ้ยผมคลิก S E A ทำไมมันเป็นเงี้ยอ๋อผมติดสถานะมึนนี่เองโอ้ยทำไมมันมึน ผมมึนน่ะเอ้ย
เอ้ยทำไมผมกด
ไอ้คลิกซ้ายไป
กดท่าไฟไฟมันกลายเป็นน้ำอ่ะผมกดไฟกลายเป็นน้ำอ่ะ
เย่ได้เอ็กคาลิเบอร์มาแล้ว ก็สติสถานสตัน
เราก็ ติดสถานะมึนไงอย่าอย่ามึนอย่ามึนใส่กันนะไม่งั้นจะเป็นอย่างงี้
ครับ เฮ้ยผมว่าค่ายนี่น่าจะได้โล่นะ
ไม่น่าจะได้อะ จบ
ไม่ กูเป็นฆาตกร กูเป็นฆาตกร กูต้องฆ่าปิดปากพยาน
พยานพยานแต่ละมึน
เออ
เลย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 โอ้ยอย่า
จะเอาเหรอ
อู อ
ทำไม skill กูมึนจังวะ
ู โอ้โดนช็อตเออแหละ
The war is over
double kill
now
สปาวมา
double kill
แม่งยัง
คิวให้จะเอา
เฮ้ยวันนี้เรามาเล่นโบว์ลิ่งกันนะ
เฮ้ยอย่ามาเล่นแถวนี้
สุดตาละอ่ะไม่โดน
อันนี้มันป้อม
ไอ้ครับเราจะมาฆ่ากาดสองคนนี้กันนะครับ
ทำไมมันแบบไม่
สุดตาเอ้ยไม่โดน
โอ้โหยเอ้ยเพิ่งรู้เนี่ยมีชาร์จด้วย
จะมาฆ่ากาดกันนะครับ สไตล์โอ้เฉียดหัว
สไลด์ เย้
โอ้
โอ้โห
Triple kill
ชีวิตผมมา
Triple kill
เอาชีวิตกูคืนมา
เด็ด
ดีม
ฮาเลลูยา
ขอ
ฮาเลลูยา
โอ้ระวังแมลงสัตว์กัดต่อย
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
ขวานอยู่ไหนไม่เอาไอ้คาลิเบอร์ ไอ้อันเฮ้ย
ยา
เคยเหลืออีกคนหนึ่งนะเราทำไงกับเขาเนี่ยครับ
เก้าหนึ่งหนึ่ง
อ๋อทำยังไงเหรอ
เราต้องแข่งแล้ว
แหละแหละนี่พอเป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ยมันต้องทำอย่างนี้เออ
อย่างนี้แล้วกัน
เฮ้ย
ช็อตช็อตช็อต
กูปลดล็อก achievement ไอ เอท เลยพี่น้อง
ช็อตช็อตช็อต
อย่าง
เอ้ยต้นต้นท่านั้นมันทำยังไงอะ
เรื่องง่าย
อ่ะมันทำ อ่ะ
ๆเนี่ยก็แค่อย่างนี้เว้ย มันจะแค่อย่างนี้
โอ้แมลงแมลงกลับ
โอ้ยไม่ใช่ท่านั้น โอ้
กำ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
บอมฮิว ต้นไอ้ท่านั้นนะที่ว่ามันจะเป็นกลมๆอ่ะมันทำยังไงอ่ะต้น
ก
ลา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 
็ ก็ผสมมึงก็คิดดิ
ฮะ
ผสมอะไรได้เมฆผสมอะไรได้เมฆแค่นั้นแหละ ผสมธาตุอะไรกับธาตุอะไรได้เมฆ
คิว เอฟ อะ คิว เอฟ ได้ไหม
อือฮะ มึงทำอะไรกูเนี่ย
เอาอุตส่าห์จะฮิวให้
นี่ท่าอะไรเนี่ย
ยัง
จบไปอย่างนั้นไปซะ
<laughs>
เออ
เป็นไรครับไปดีมไป
เฮ้ยอยา
ไปดีม
ดีมรีวิวให้หน่อย
ดีมไป
มีนจำไว้นะ
ดีมไป
ฮาโด
เลเวลคอมเลย
คอมพลีท
เฮ้ยไม่อย่างน้อยก็เหลือกูในฉาก
โยโร
เฮ้ยอย่างน้อยก็เหลือกูกูจะไม่เอาคลิปนี้ลง
ไม่เป็นไรเอาหัวลง
ถุย
อ่านแล้ว
เห็นศพไอ้ตอนอยู่
เอ้ยไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เห็นกูในฉาก
เออก็มีเราในฉากนะครับ
แฮชแท็กออนเกม
เออก็มีเราในฉาก
นะครับ เฮ้ยจะจบ part หรือเอา
เออมันเกิดอะไรขึ้นนะเหมือนผมหลุด
And so our
ต่อครับ
ต่อ
young and bold wizard set
ต่อสัก หน่อย
ว่าต่อเดี๋ยว
forth on their quest.
มันยังไงมันจบ
เฮ้ยผมหลุด อ่ะผมหลุดอ่ะ
Guiding them through the perils of the world was the
ใช่อะ
หลุดจริง
dashingly handsome Vlad,
ฮะ
ๆหลุด
อ่า งั้น
ใช่
who is by no means a vampire.
เออหลุดจริงหลุดเนี่ย
As they approached Fornskugger Forest, it
ดี
จริง หลุด
became clear that there was evil afoot.
กูได้หยุด
อ่ะหยุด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 ก่อนแล้วกัน
เออหยุด หยุดหยุดเพราะว่าเราจะชับสองแล้วไม่ใช่เหรอ
เคลียร์ เมจิก้าฮะ
เราจะขึ้นชับสองนี้แล้วไม่ใช่เหรอ
อ่าเมจิก้า part นี้ขอจบก่อนนะครับ
ครับสวัสดี
เงือบเงือบเลยครับ part นี้เงือบเลยครับงงๆเลยครับ
ครับ
เงิบเลยเงิบเงิบงงงงมึนมึน
part นี้ตั้งชื่อว่าการเล่นโบว์ลิ่งเนี่ยมานานนะครับ
การเล่นโวลลิ่งในตำนานนะครับ forever forever of cheat นะครับ
เป็นโบว์ลิ่งเกมเมอร์
forever of cheat
โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ